โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีด้วยอยู่กับผมกันอีกเช่นเคย
Tung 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 sahur.
ไทยแลนด์ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Eggson นั่นเอง ซึ่ง stat ของพี่แกก็เลยแบบว่าบล็อกเทนป๊อปปี้แล้วก็ลูดี้ประมาณนั้นเลยแหละครับ แต่ <laughs> อันนี้ได้เป็นตัวที่ nerf ลูดี้มานะ คือ skill พี่แกเป็น skill passive ที่จะแบบว่า ถ้าไปแตะเครื่องไหน เครื่องนั้นจะได้รับการกันน้ำหมึกไปแล้ว 10%ครับ ส่วน ticket ที่ผมเอาไปก็เลยเป็น Magnifying Glass กับของใหม่ เริ่มมาเราก็จะเห็นเป็นในส่วนของบาสเกตเลยนะ ซึ่งผมก็รีบมุ่งตรงไปเก็บก่อนเลย ซึ่งไอ้บาสเกตเนี่ยผมจะสะสมเอาไว้นะ ซึ่งไอ้ main รอบนี้มันแบบน่าเล่นอะเออ แต่กูยังไม่เจอ main เลย นี่ก็ผ่านมา2 อาทิตย์แล้วนะ ซึ่งก็มากันเครื่องโซนตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นโซนหน้าลิฟต์นั่นแหละ แต่แบบกันกันไปเถอะครับ มันยังไม่ใช่หน้าลิฟต์สุดๆเลยอะผมก็ทำการเดินหาเครื่องถัดไปก็มาเจออีลูอีดัก ผมก็อ่ะช่างๆมันแบมากันตรงเครื่องใกล้ๆชั้นหนังสือนะ กันเสร็จก็รีบจำเอาไปเครื่องอื่นเลยอะนะ ซึ่งอีกเครื่องนึงมันก็อยู่ใกล้ๆลิฟต์อะครับ ผมมาเช็คฝั่งนี้ทำไมก็ไม่รู้ ซึ่งก็มาเจออีกเครื่องนี้ครับ แล้วก็จะมีเครื่องด้านในอีกหนึ่งเครื่องนะ ผมก็เออกันให้มันจบๆไป อ่ะ กันเสร็จผมก็มากันเครื่องตรงนี้อะนะ กันเสร็จก็รีบวิ่งเข้าลิฟต์เลยนะ ส่วนของที่อีบักแดนดี้ขายก็แบบว่าส้นตีนไปนิดนึง เมื่อลิฟต์เปิดผมก็ทำการเดินหาเครื่องก่อนเลยนะ ซึ่งก็โดนอีฟินเห็นไปหนึ่งช็อต ผมก็อ่ะ มากันตรงนี้เจอลุงไข่พะโล้เรานะ ซึ่งพะโล้รอบนี้นะโดนแดนดี้สวบไปแล้วนะแม่งดำปิดปีเลยเฮียอ่ะ ก็รีบๆกันเครื่องนี้ให้มันจบๆไปครับ ก็ไม่อยากพากนานสักเท่าไหร่อ่ะ ก็อ่ะ นี่มาหลบตรงนี้ ซึ่งวันที่ผมตัดต่อคลิปอยู่นี่ก็น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับ ก่อนที่จะลงภายในวันเสาร์เออ เพราะว่าถ้าลงวันศุกร์เลยก็จะแบบว่า <laughs> จะแบบผมไม่ตัดต่อวันเสาร์กูจะเอาเวลาไหนไปเล่น Forgotten แล้วครับ Forgotten มันจะอัปเดตแล้วสำหรับใครที่ไม่รู้ อ่ะ ซึ่งก็ผมติด slow ไป3ขีดเลยนะ ก็75%ผมก็มาเดินหาเครื่องที่มันอยู่แถวๆหน้าลิฟต์อ่ะมาเจอเครื่องนี้ก็รีบๆกันให้มันจบๆไปพอกันเสร็จอีฟินมันก็มาเห็นผม ผมก็หลบตรงนี้ ซึ่งอี Eggson มาเห็นผมอีกอ่ะ ผมก็เอาวิ่งจุ้งตรงนี้อ่ะ แล้วก็รอให้อีพวกนั้นมันไปก่อนครับ ผมก็มากันเครื่องตรงนี้แต่ด้วยความที่กูเออหรือว่ายังไงกูไม่รู้กูว่ากันผิดครับ แล้วก็เอออีกรอบมาหลบตรงนี้ มันก็เห็นหมดเลยอะครับแล้วก็มาหลบตรงนี้ก็กลับไปกันเหมือนเดิม เอาละอ่ะ พอกันเสร็จแล้ว แล้วก็เข้าลิฟต์มา ซึ่งผมก็เลือกเป็น Lost and Found แล้วก็เจอกับเหี้ยอะไรน่ะ อึ้งอยู่กับของที่ผมได้สักพักแล้วก็มาเก็บบัสเกต ซึ่งอีรอบนี้เราก็เจอกับลุง <laughs> พะโล้อีกแล้วนะครับ ซึ่งเราก็มาเก็บบัสเกตตรงนี้อีกอ่ะ ซึ่งหน้าที่ต่อไปของผมก็คือการไปกันเครื่อง ซึ่งไอจุดนี้ถ้ามันเดินกระตุกกระตักหน่อยก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับ มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของผมแล้วนะ ซึ่งก็ผมก็ไม่เข้าใจอะแต่ก่อนทำไมแบบกูเล่น Dandy World แล้วแบบมันลื่นปื้นลื่นปื้นครับ สมัยนี้แม่งกระตุกกระตักจัดเลยเฮียกันเครื่องนั้นเสร็จก็มากันเครื่องนี้ต่อครับ กันเสร็จผมก็เดินมากันตรงนี้ต่อเลยอะครับ ซึ่งที่ผมเลือกลงเป็นวันเสาร์ก็อาจจะมีแบบมันอาจจะมีคนเรียนซัมเมอร์เหมือนผมด้วยอะนะ ซึ่งก็มันก็ไม่น่ามีหรอก กันเสร็จผมก็ทำการเดินหาเครื่องถัดไปเลยนะ ซึ่งก็มายืนอยู่นี่ ยืนทำเหี้ยอะไร อ่ะ ผมก็มากันตรงนี้เลยนะ ซึ่งเป็นเครื่องสุดท้ายละ ซึ่ง EP รอบนี้ก็ได้เป็นบล็อกเทนกับอีลุงทอมสัน เอ้ย ไม่ใช่ทอมสัน Eggson อ่ะ ซึ่งก็เมื่อกันเสร็จเราก็รีบวิ่งเข้าไปในลิฟต์เลยนะ ซึ่งก็ง่ายๆ ชิวๆ แดนดี้ก็เอา med kit มาขาย ผมก็ซื้อๆไปเถอะครับ ไหนๆมันก็จะแบบว่า ผมก็มาเล่นกะเอา research ของไอ้ไฟล์ ไอ้ไฟล์ไปโดยเฉพาะเลยนะ แต่ดันมาเจอพี่สาวของมันครับ ไอ้เหี้ยฟัตเตอร์ ซึ่งไอ้ฟัตเตอร์มันจะโผล่มาทั้งคลิปผมเลยนะ ก็แบบว่าเป็นตัวที่แบบว่ากวนส้นเท้ากูมากเลย ระดับ rare เหี้ยอะไรโผล่มาแบบโคตรบ่อยอ่ะ อ่ะ ซึ่งผมก็มากันเครื่องตรงนี้ไป กันกันไป กันกันไป ซึ่งก็อ่ะ รอกันให้เสร็จอ่ะ กันเสร็จผมก็เก็บเครื่องนั้นไว้น่าจะเป็นเครื่องสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็แบบว่า อ่ะ ไป ซึ่งเป้าหมายผมตอนนี้ก็น่าจะเป็นเก็บบาสเกตก่อนนะ ซึ่งเก็บเสร็จผมก็มากันตรงนี้ กันยังไม่ทันไรโดนผีไล่ก็มากันตรงนี้ให้มันจบๆไป ผมก็แบบว่าเดินมาโซนลิฟต์เสียมาเก็บบาสเกต แล้วก็มากันน้ำหมึกโซนตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะ กันเสร็จนางผีเสื้อเวรตะไลก็โผล่มาครับ ซึ่งผมอยากให้แบบผู้พัฒนาเปลี่ยนจากการแบบวิ่งตลอดเวลาเป็นการแบบเจอผู้เล่นแล้วจะพุ่งเข้ามาโจมตีผู้เล่นอย่างเงี้ย มันจะน่าแบบน่าสนใจกว่าเยอะเลยนะ ซึ่งในจุดนี้ก็โดนนางผีเสื้อตะไลไฟลุกตีไป ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เรามี med kit อยู่แล้วก็ พอเข้าลิฟต์มามีการ์ดให้เลือกใช่ไหมมันผมก็เลือกเป็น First Aid ไป เมื่อเปิดลิฟต์มาก็อยู่กับด่านอีเตอร์อันใหม่ครับ ซึ่งไอ้ด่านอีเตอร์อันใหม่นี้ก็จะแนวแนวคริสต์มาสเลยที่แบบว่ามุม map จะเล่นง่าย แต่กลาง map จะเล่นโคตรจะยาก ซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ย ผมก็ขอพูดเลยนะว่าผู้พัฒนามึงมันทำ map กว้างเกินนะครับ เออ มันกว้างแบบเปลืองพื้นที่จัดเลยอะเออ ก็แบบว่ามันมีโซนลึกลับแบบหลายที่มากเลยครับ ซึ่งไอ้ด่านน่ะมันแบบ อยาก ผมอยากให้แบบผู้พัฒนาปรับให้มันแบบมีสองแบบด่านที่มันมีสองชั้นนะครับ มีบันไดให้ปีนอย่างเงี้ย <laughs> มีบันไดให้ปีนอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่ต้องพูดมากหรอกครับ กันทำหน้าที่กันน้ำหมึกต่อไป พอกันเสร็จผมก็แบบ โอ้พากเร็วไม่ได้ เนี่ยไอจุดลึกลับตรงเนี้ยผมแบบโอ้มึงสร้างมาเพื่ออะไรวะ <laughs> เออ สร้างมาเก็บแคปซูลเหรอ อ่ะแล้วก็เดินมากันน้ำหมึกโซนตรงนี้ครับ ก็กันกันให้มันจบๆไป กันเสร็จก็มาเดินกันตรงนี้ต่อนะ อ่ะเข้าลิฟต์มาไอแดนนี่ก็มึงไปดีดอีตัวไหนมาก็ไม่รู้มึงเอา โหลขี้ของเพปเปิลมาให้กูถึงสองอันเลยนะ ซึ่งกูก็งงว่า เอ้ย มึงให้กูได้ไงวะเฮีย อ่ะเปิดลิฟต์มาแล้วก็เจอกับอีนางฟัตเตอร์ อีนางผีเสื้อที่เชี่ยชิบหาย เชี่ยที่สุดในโลกครับ ผมก็มากันเครื่องตรงนี้ซึ่ง กูอยากต่อยผู้พัฒนาว่ะใครแม่งเป็นคนสร้างแบบเครื่องให้มันมาอยู่นี้วะคือแบบไอ้เครื่องตรงเนี้ย มันโดนผีแบบเห็นได้ง่ายแล้วแบบที่หลบมันก็มีเยอะอยู่แหละครับ แต่ว่าถ้าโดนผีมันลายล้อมตรงนี้คือไม่รอดครับอ่ะ ซึ่งอีฟัตเตอร์ก็กวนตีนกูหลายรอบมากครับอ่ะก็ปล่อยมันเดินไปก่อน ผมก็มากันเครื่องตรงลิฟต์เสียตรงนี้อ่ะกันให้มันจบๆไป อ่ะพอกันเสร็จเราก็มาเดินจูบหน้ากับฟัตเตอร์ เอ้ยไม่ใช่เดินหาเครื่องต่อไปครับ ซึ่งอีเครื่องมันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะเออก็กันกันให้มันจบๆไป กันเสร็จก็รีบวิ่งเข้าลิฟต์เลยนะ ซึ่งไอ้เมื่อกี้ผมไม่ได้ลืมพาก ไอ้เครื่องนี้หรอกครับ คือกูขี้เกียจตัดไปตัดมานะ กลัวคนเขาเมาเหล้ากันนะ <laughs> เมาเหล้าเหี้ยแล้วเมากันนะเออ แล้วก็ด่านนี้เราเจอกับชิปโป้กับป๊อปปี้ครับ ซึ่งเป็นสองตัวละครที่แบบว่าสำหรับคนอื่นอาจจะว่ามันกระจอกนะแต่แบบ หลังจากกูเล่นไอ Eggson แล้วกูบอกเลยว่า สองตัวนี้แม่ง combo ดีชิบหายเลยอีกตัวหนึ่งแม่งต้อนมาหากูอีกตัวหนึ่งแม่งแบบรอฆ่าไอตัวที่แบบเนี่ยแล้วก็แบบมันเดินมาประกบกันอย่างเงี้ยคือโอ้ยตีเด้อ แล้วก็ผมเข็ดขยาดไอ้เครื่องนี้เลยซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุนะครับ ที่ผมไม่ค่อยชอบด่านนี้สักเท่าไหร่คือไอ้ด่านเนี่ย แบบไอ้การกันแต่ละเครื่องมันโคตรยากเลยเว้ยแม่งแบบบางเครื่องแม่งก็อยู่ไกลกันจัดบางเครื่องแม่งจะชิดกันก็ชิดกันเหลือเกินไอ้เหี้ย พอกันสองเครื่องนี้เสร็จผมก็ไปหากันสองเครื่อง ที่เหลือเลย อ่ะ กูพูดเหี้ยอะไรของกูวะแม่งกระตุกกระตักจังวะ อ่ะผมว่ามากันเครื่องด้านหลังโซนตู้เย็นนะฮะ กันเสร็จแล้วก็เดินกลับไปหาเครื่องที่อยู่ใกล้ลิฟต์นะ ซึ่งก็ว่า อ่ะ มาเจอเครื่องนี้ก็รีบๆกันให้มันจบๆไป ซึ่งไอ้จุดนี้ผมไม่ตัดแล้วนะ เออ รอดูให้มันจบๆไปเลย เออ พอลิฟต์เปิดผมก็รีบเข้าลิฟต์นะ โดนอีชิมโปไล่แป๊บหนึ่งอ่ะ แดนนี่ก็เอาขายของขี้หมูขี้หมามาแล้ว ผมก็แบบว่าเฮียลุงพาโลกูจะแบบ วันนี้ลุงพาโลกูจะไปได้สักกี่ชั้นนะ ซึ่งมาชั้นที่ 9ผมก็แบบว่า ฮะ Scrap บอ เออ ผมก็เจอนาง Scrap กับนายชิมโปสุดตัวที่แบบโคตรน่ารังเกียจ ผมก็แบบว่ามากันเครื่องตรงนี้ให้มันจบๆไป ซึ่งไอ้ตรงนี้ Scrap มันยิงหางไม่โดนครับ อ่ะ ก็มาหลบตรงนี้ต่อ ซึ่งไอ med kit กูใช้ไปตอนไหนวะ อ๋อ ใช้ไปด่านป๊อปปี้กับชิมโปใช่ไหมเออ ก็เป็นสองตัวที่แบบกูเกลียดจัดเลยอะหลังกูเล่น Eggson เสร็จ อ่ะไอเครื่องนั้นผมก็ปล่อยๆให้มันคาอยู่ตรงนั้นก่อนครับ ผมก็มากันเครื่องโซนด้านบนนะ ซึ่งไอโซนด้านบนเนี่ยมันง่าย มันแบบโคตรจะยากเลยนะ แต่โซนด้านล่างนี้ไม่มีอะไรต้องยากนะครับ ผมกันตรงนี้เสร็จมากันมุมนี้ครับ อีมุมนี้ก็เช่นกันนะ ถ้าผีมึงเดินมาคือมึงจะหลบได้ก็แค่ไอ้กล่องนั่นไม่ก็เก้าอี้ตรงนี้ครับ ซึ่งถ้า Scrap เห็นผมก็คือเรียบร้อยอะครับ แล้วพอแบบกันเสร็จผมก็มากัดเครื่องกลางห้องที่แบบอยู่เกือบเกือบกลางห้องอะครับ มันไม่ใช่กลางห้องหรอกพอกันเสร็จเราก็แบบว่ามาหลบ Scrap แป๊บหนึ่งอะนะ ซึ่งมาหลบอย่างนี้ อ่ะหลบเสร็จก็ปล่อยให้อีนาง Scrap มันเดินไปตรงนู่นนะ ผมก็แบบว่าไม่อยากอยู่ <laughs> ไม่อยากยุ่งกับมันสักเท่าไหร่อ่ะ เออ มันเป็นตัวตีไกล ซึ่งไอตัวตีไกลนี่มันมีตัวอะไรบ้างวะ สเปาก็น่าจะใช่ Scrap ก็ไม่เชิง ส่วนกรุ๊ปนี้ตีไก่นะครับ <laughs> เออ มันตีไก่นะ มันแค่ลากมึงมาตีเฉยๆอ่ะ ดู mastery เรานิดหน่อยครับ ซึ่งดูเสร็จเราก็เดินมาเก็บบาสเกตแถวๆนี้เลยนะ ซึ่งแบบว่าเจอชิมโป้อ่ะ อีชิมโป้ไม่พอครับ อีกตัวหนึ่งเป็นนางป๊อปปี้ โอ้โห ไอ้เหี้ย แล้วคือแบบว่าอีชิมโป้มันไล่กูยาวๆ คือไอ้สองคู่เนี่ย กูจะไม่ตายจากการหมด stamina แล้วก็ตาย ไม่ก็อีกตัวนึงจะไปต้อนผมไปหาอีกตัวหนึ่งอะไม่ก็ผมก็จะตายแบบโง่เลย อ่ะผมก็มากันสองเครื่องนี้ให้มันจบๆไปเสร็จๆไปนะ ซึ่งแบบกูพูดจนมึงแบบคอกูแหบอะเออ พอกันเสร็จเราก็ทำการเดินหาเครื่องต่อๆไปเลย ซึ่งมาเจอไอ้เครื่องมุมนี้อ่ะ ก็แบบ กันกันให้มันจบไป กันเสร็จผมก็ทำการเดินหาเครื่องต่อๆไป ซึ่งมาเจอไอ้สองเครื่องนี้ก็กันให้มันจบๆไปเลย ซึ่งอีจุดนี้ผมก็หวังอย่างแรงนะว่าอีกตัวหนึ่งจะไม่ใช่ Eggson แต่ดูสิ่งที่มันทำให้หลังจากนี้